สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าเด้อจ้ากับช่องแม่ใหญ่จอยจ้า พี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินของหากินยากแซ่บๆจ้าพี่น้องจ้าแซ่บคักแซ่บแน่ฝีมือแม่ใหญ่จอยคือเก่าจ้าพี่น้องฮ้อนๆจ้าแกงเห็ดปวกพี่น้องได้กินแล้วบ่จ้า ตอนนี้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาเยี่ยมมายามจังหวัดอุบลอำเภอเดชอุดมบ้านแม่ใหญ่จอยเองจ้าบ้านเกิดเมืองนอนพี่น้องเฮาสิพลาดบ่ได้กับเมนูพื้นบ้านเฮาที่หากินยากหนึ่งปีได้กินแค่ครั้งเดียวเด้อพี่น้องเด้อพูน่ะกระติบข้าวเหนียวห่อบักใหญ่พี่น้องกองบักใหญ่ ควนทวนทวนพี่น้องพุ่นเด้อนี่ พูน่ะพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวกองบักใหญ่ฮ้อนๆสดน้ำฮ้อนๆแซ่บๆหอมๆแซ่บแซ่บพี่น้อง <laughs> แซ่บมันแซ่บคักแซ่บแน่ <laughs> มาเด้อมาเด้อผู้ใดพันกินข้าวมากินนำกันเด้อจ้ะมีอันนี้น้ำจ้ะนอคาออนผู้ใดเคยกินบ่จ้านอคาออนจ้ะพี่น้องลวกเรียบร้อยแล้วจ้ะกินกับแจ่วปลาแดกตอนใหญ่ๆคือกันพี่น้องนี่อุ้ย เอ้ยเพิ่นตำให้จ้ะแซ่บๆพี่น้อง แจ่วอยู่ไสก็บ่แซ่บคือแจ่วบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะกินแจ่วอยู่กรุงเทพก็คือบ่แซ่บแบบนี้พี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้ะกินกับแม่ใหญ่จอยเด้อ น่ะพี่น้อง เข้าพุ่นน่ะเบิ่ง นึ่งแล้วใหม่ๆพุ่นน่ะควนหวนๆอุ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อกินนำกันพี่น้องมาเด้อ บ่เว้าหลายยายห่างก็เว้าหลายคำแล้วล่ะมาเด้อมากินนำกัน พี่น้องแกงเห็ดปวกแซ่บๆแกงแล้วก็กินเลย ฟังเสียงสดเด้อพี่น้อง จำปลาแดก แซ่บๆแซ่บๆ นอคาพี่น้องนอคาออน ชมบรรยากาศไปนำด้านหลัง แสงอาจจะส่องมานิดนึงเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆ แสงตะเวน กลับมาเล่นบ้านมายามแม่พี่น้อง ตอนนี้ อยู่ในเหตุการณ์ ลุ้นระทึกพี่น้อง น้ำน้ำขึ้น <laughs> น้ำก็ขึ้นน้ำก็สิท่วมหนทางไปเมื่อจักสิเมื่อใดบ่เมื่อบ่ได้บุนี่ <laughs> มาถึงจังหวะพอดีพี่น้อง ตกคืนนี้มาบ่แน่เนาะพี่น้องเนาะ อืมพี่น้องพุ่นนะ ดอกใหญ่ๆขาบอวบพี่น้อง อืมแซ่บค่ะพี่น้อง หวานจวดๆ อืมจำปลาแดกมานี่จำปลาแดกเฮา ราคาตามไป ราคาตามลงไป อืม แซ่บปะยัง มันโดนเดี๋ยวกินเท่านึง แม่ยายจอยซื้อมาจ้ะ ซื้อมาจากตลาด แซ่บครับพี่น้อง ข้าวเหนียวห่อนๆ อืมพี่น้องมา ข้าวเหนียวห่อนๆอายทวนๆ กินเบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้อง เฮ็ดงานเมื่อยๆแล้วก็ต้อง พักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะพักผ่อนแหน่จักหน่อย พักผ่อนสมองไปนำกลับไปจังไปต่อสู้กันใหม่พี่น้อง นอคาอ่อนแม่ยายจอยมัก กินสดก็ได้เอาลวกก็ได้ จ้ำแจ่ว แนวกินบ้านเฮามันสุดยอดพี่น้อง พายุเข้าเนาะจ้ะช่วงนี้เพิ่นว่าพายุเข้าถึงวันที่สิบสองพี่น้อง ฝนตก เมื่อคืนแม่ยายจอยมากับฝนตกตลอดทางเลย ออกจากกรุงเทพมาประมาณ ตีหนึ่งตีสองได้ ตีหนึ่งตีสองบาดนี้ออกมากะ ฝนตก ฝนตกสอดแจ้งฮอดอุบลมับพี่น้อง ดอกอวบๆพี่น้อง บ้านแม่ยายจอยเอิ้นเห็ดปวกเนาะ ภาษาภาคกลางก็จะเอิ้นเห็ดโคนเนาะพี่น้อง เห็ดโคนกับเห็ดปวกอันเดียวกัน แล้วก็เห็ดอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะอันบ่ได้กินโดนโดนละแม่ เห็ดปวกไก่หน่อยไหมพี่น้อง มีผู้ใดหูจักบ่จ้ะ มันขึ้นตามโพนแม่ตะกี้เนาะพี่น้อง ยามเฮาไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะมันขึ้นตามโพน เก็บมาหมกมาอูนี่โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง พุ่นน่ะพี่น้องดอกใหญ่ๆดอกใหญ่คัก ข้าวแลงพี่น้อง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ยายจอยเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคลิปแม่ยายจอยตั้งใจเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ ทุกคลิปตั้งใจทำเนาะจ้ะเนาะ เป็นกำลังใจให้แม่ยายจอยเด้อจ้ะ อืม แกงกินหอนๆเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนน้ำมันหอนอู้ยเครื่องคัก เอาละจ้ะพี่น้อง แม่จอยก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไปเนาะจ้ะพี่น้องแม่จอยก็ฝากคือเก่าเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่จอยในเด้อจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่จอยจะขอตัวลาไปซ้ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้ะพี่น้อง